สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าเก๋แฟมิลี่ขอแนะนำนะคะเค้กไอศครีมครั้งแรกนะคะที่ป้าเก๋ทำเค้กไอศครีมนะคะ เพราะว่าปกติแล้ววันเกิดนะคะป้าเก๋ก็จะสั่งยี่ห้อดังนะคะ ก็ส่งไปถึงบ้านให้กับคนที่เรารัก แต่วันนี้ป้าเก๋นะคะทำด้วยมือทำด้วยใจ ให้กับคนที่รักที่สุดในโลก นะคะ ก่อนเข้าไปรับชมวิธีการทำ นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ป้าเก๋เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อย่างแรกคือเนยค่ะ ช็อกโกแลตชิพค่ะ ดาร์คช็อกโกแลตค่ะ โอริโอ นะคะ อันนี้ป้าเก๋ให้ดูยี่ห้อนะคะ ที่ป้าเก๋ใช้นะคะ ตามนี้เลย อันนี้ครั้งแรกนะวิปปิ้งครีมที่ป้าเก๋ใช้ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ลองดูว่าจะตีเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ผงโกโก้ dust นะคะ ช็อกโกแลตชิพค่ะ โอเคป้าเก๋เตรียม แล้วก็อย่าลืมเตรียมแม่พิมพ์นะคะ วันนี้ป้าเก๋ใช้1 ปอนด์นะคะ พิมพ์1 ปอนด์ โอเค เดี๋ยวเรามา ตีวิปปิ้งครีมกันก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะ คุกกี้ออกนะคะ แล้วก็เอาไส้ออกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะป้าเก๋จะไม่แช่เย็นนะคะ เพราะว่า มันจะได้แกะง่ายขึ้นนะคะ ถ้าแช่เย็นก็มันจะทำให้แกะยาก เสร็จเรียบร้อยนะคะป้าเก๋ก็จะเอามาใส่ถุงนะคะ แล้วก็เอาไปบดค่ะ ใครอยากชอบละเอียดมากก็ให้ละเอียดไปปัดสามารถไปปั่นได้นะคะ จากนั้นนะคะเรามาเทเลย ได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบละเอียดก็ สามารถเอาไปปั่นได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเอาเนยไปละลายนะคะ ในไมโครเวฟค่ะ จากนั้นเทใส่โอริโอที่เรา คลุกไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่พิมพ์เลยค่ะ จากนั้นเราใช้แก้วนะคะทุบเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่ช่องฟรีซค่ะวิปปิ้งครีมป้าเก๋ก็ ลืมนะคะมัวแต่เพลินไปหน่อยนะคะ มันเอาแค่ตั้งยอดตอนนี้มันแบบว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ลองทำดูนะคะ ครั้งแรกเหมือนกันในการทำไอศครีมเค้กนะคะ แต่คลิปที่แล้วนะคะทำ วิปปิ้งครีมที่ป้าเก๋ใช้ตัวนั้นมัน non-dairy นะคะ แต่นี้เราใช้คนละยี่ห้อเดี๋ยวป้าเก๋จะแบ่งทำ2รสนะคะป้าเก๋จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็วานิลา ค่ะเอาไส้โอริโอนะคะ ที่เราออกมานะคะผสมกับนมสดนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนแกงนี้เลยนะคะง่ายๆ เสร็จแล้วเรามาใส่ในวิปปิ้งครีมนะคะ โอเคจากนั้นเราไปเอา ช็อกโกแลตเมื่อกี้นี่คุกกี้นะคะโอริโอที่เราแช่ช่องฟรีซมาเลยค่ะ จากนั้นเราเท ลงไปเลย เมื่อกี้ก็ป้าเก๋ก็พยายามเอาแรปนะคะลองแล้วนะคะแต่มันไม่ได้ผลนะคะ เดี๋ยวเวลาตอนเอาออกเนี่ยสิจะลำบากนิดนึงนะเนี่ย ใครมีวิธีแนะนำเอาออกเค้กออกง่ายๆนะคะ แนะนำป้าเก๋หน่อยนะคะ จากนั้นเราเอาไปแช่ช่องฟรีซเลยค่ะ ต่อไปเราจะทำช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตเราก็ละลายนะคะ แล้วก็ใส่ นมข้นหวานนะคะ พอวิปปิ้งครีมของเราเป็นรสจืด ค่ะจากนั้น เอาวิปปิ้งครีมที่เราแบ่งนะคะ มาใส่ผงโกโก้ค่ะ ค่อยๆคนนะคะเพราะว่ามันจะฟุ้งกระจาย ช็อกโกแลตเราจะเข้มข้นมากนะคะเพราะว่า เราใส่ดาร์กช็อกโกแลตแล้วก็ผงโกโก้ด้วย พอเริ่มละลายแล้วนะคะเรารีบใส่ นมข้นหวานที่เราผสมกับ ช็อกโกแลตนะคะดาร์กช็อกโกแลตจากนั้นเรารีบคนเลยนะคะ ค่ะเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็ไปเอาไอศครีมที่แช่ในช่องฟรีซนะคะมาใส่เลยค่ะจากนั้นเราเทส่วนผสมลงไปเลยค่ะ ช็อกโกแลตเราจะเนียนมากเลยนะเนียนกว่า วานิลา choc chip เมื่อกี้นี่นะคะโอเค โอเคได้เท่านี้แล้วเรียบร้อยอ้าวเราไปแช่ช่องฟรีซเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ วิปปิ้งครีมที่เหลือเราก็ใส่นมข้นหวานค่ะอันนี้ใส่ความตามใจชอบเลยนะคะเดี๋ยวป้าเก๋จะเขียนส่วนผสมไว้ใต้คลิปนะคะป้าเก๋คือไม่ชอบหวานก็ใส่เล็กน้อยนะคะ นั้นคนส่วนผสมเข้าด้วยกันเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะโอเคเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาแม่พิมพ์ ออกจากตู้เย็นมาเทใส่ตอนนี้นะคะป้าเก๋จะเอา คุกกี้โอริโอนะคะที่มีไส้ด้วยนะคะ ใส่ไปด้วยอันนี้หักพอหยาบๆนะคะ ให้เป็นชิ้นอันนี้ใส่ตามความชอบเลยนะคะเราเทส่วนผสมนะคะลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราเกลี่ยนะคะ แล้วก็ โอเคเรียบร้อยเราไป ค่ะเดี๋ยวเราไปแช่ช่องฟรีซนะคะ1คืนค่ะหลังจากเราทำไอศครีมนะคะป้าเก๋แช่ช่องฟรีซนะคะได้1คืนนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ป้าเก๋เอามาทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะคะ เรามาเปิดดูกันเลย เพราะว่าถ้าเอาออกมาใหม่ๆก็จะเป็นเกล็ดเป็นไอนะคะ ชอบครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยที่ป้าเก๋ทำไอศครีมเค้กนะคะ ลุ้นกันเลยนะคะว่า จะหมูหรือจะ อันนี้ป้าเก๋ใช้พิมพ์ของ เค้กนะคะ ไซส์1ปอนด์ค่ะ นะคะตอนนี้ป้าเก๋จะมาลุ้นดูว่าเราสามารถถอดพิมพ์ได้ไหม ชืบว้าว สนุกแล้ว อุ๊ยสามารถถอดได้จริงๆค่ะแล้วจะทำยังไงเอ่ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะต้องมือช่วยป้าเก๋ก็มือไม่ค่อยดีนะอึบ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 อู้อู้ เป็นยังไงเอ่ยอ้าวอุ๊บตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลย ชุบ สวยไหมคะท่านผู้ชมคะ สวยงามไหมคะ นะคะ ชั้นล่างนะคะจะเป็นออริโอนะคะโอเค ชุบสวยงามพระรามเก้าต่อไปค่ะเรามาแต่งหน้าเค้กกันเลยนะคะ ป้าเก๋ก็ มีช็อกโกแลตลินค่ะอันนี้เป็นของฝากนะคะจากเพื่อนหิ้วมาจากปารีสนะคะเอามาฝากป้าเก๋ป้าเก๋ก็ได้เอามาทำขนมนะคะขอบคุณนะคะของฝากจากปารีส นี่ค่ะ โอเค เราจะทำเหมือนแบรนด์ดังเลยนะคะ เราจะทำเหมือนแบรนด์ดังเลยปุ๊บ ป้าเก๋ก็ใช้โอริโอนะคะตัดครึ่งนะคะ ค่ะ ไม่ได้เอาครีมออกนะคะตัดครึ่งไปเลย นี่สวยไหมคะสวยไหมคะ โอเคไม่ตั้งนะไม่ตั้งไม่ตั้งไม่ได้ไม่ได้ ค่ะเป็นยังไงคะเค้กไอศครีมของป้าเก๋แบรนด์ดังนะคะ หน้าตาดีไหมคะหน้าตาดีไหมคะค่ะถ้า เรา มีงานสำคัญนะคะของคนที่เรารัก ถ้าเราทำเค้กด้วยมือแล้วก็ทำด้วยใจไปให้กับคนที่เรารักเนี่ยมันมีคุณค่าใช่ไหมคะวันนี้ป้าเก๋ก็อยากทำเค้กนะคะชิ้นนี้ให้คนที่ป้าเก๋รักที่สุดในโลกนะคะแตนแตนแตนโอเค เอามาเตรียมเลย นะคะเป็นวันครบรอบวันเกิดนะคะของคุณพ่อของป้าเก๋เองนะคะ ชื่อ นี่ท่านอายุ8 ขวบค่ะ เป็นยังไงคะสวยงามพระรามเก้าอุ้ยป้าเก๋ขออีกนิดนึงได้ไหมอ่ะนิดนึงนะป้าเก๋ขอเติมอีกนิดนึงเนาะเพื่อมีสีสันป้าเก๋คือชอบสีสันนะคะเติมด้วยสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ เย่เย่เย่ เย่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  เริ่มสนุกแล้วค่ะนะคะเริ่มสนุกแล้วเราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะโอ้โหง่ายๆเลย สวยไหมเอ่ยสวยไหมอันนี้น่าจะเอาลงเนาะดีไหมครับ โอเคไหม เย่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 สนุกค่ะสนุกเรียบร้อยค่ะเค้กไอศครีมของป้าเก๋นะคะทำครั้งแรกค่ะ นะคะป้าเก๋ทำครั้งแรกเป็นไงคะพอใช้ได้ไหมคะ ค่ะ นะคะสูตรและวิธีการทำนะคะติดตามได้ที่ช่อง YouTube ป้าเก๋แฟมิลี่นะคะ ค่ะ นี่ชั้นแรกนะคะจะเป็นคุกกี้โอริโอนะคะชั้นที่2เป็นวานิลานะคะช็อกโกแลตชิพค่ะชั้นที่3เป็นช็อกโกแลตนะคะชั้นที่4เป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตโอริโอค่ะชั้นที่5นะคะก็เป็น วานิลานะคะ วานิลาคุกกี้โอริโอค่ะ เป็นยังไงคะพอใช้ได้เนาะพอไปวัดไปวาได้แล้วโอเค เรียบร้อยค่ะ เค้กไอศครีมนะคะช็อกโกแลตโอริโอค่ะครั้งแรกนะคะของป้าเก๋ฝีมือเป็นยังไงคะพอใช้ได้ไหมคะ ค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วลองทำนะคะเขียนคอมเมนต์เพื่อให้คำแนะนำป้าเก๋บ้างนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามป้าเก๋แฟมิลี่ค่ะ